PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
เคยสงสัยไหมคะว่า ยาที่เราใช้ใช้กันเนี่ย กว่าจะออกมาถึงมือเราได้ มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง วันนี้เราจะมา ลองเจาะลึกกันดูตั้งแต่การยื่นขออนุญาตเลยไปจนถึงว่า พอได้อนุญาตแล้ว เขาดูแลกันยังไงต่อ โดยเราจะอิงจากเนื้อหาในตำราเรียนบทที่ 5 นะคะ เรื่องการยื่นขึ้นทะเบียนและการบริหารจัดการตลอดวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ค่ะ ภารกิจวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจกระบวนการนะคะ ว่าเขาต้องเตรียมหลักฐานอะไรกันบ้าง แล้วพอขายได้แล้วเนี่ยทำยังไงให้คุณภาพมันดีเหมือนเดิมตลอด
ครับ จริงๆ การได้รับอนุมัตินี่ เรียกว่าเป็นแค่จุดสตาร์ทก็ได้นะครับ การบริหารจัดการหลังจากนั้นต่างหากที่เป็นหัวใจสำคัญเลย ที่จะแบบการันตีว่ายาจะยังเหมือนเดิม มีคุณภาพ มีความปลอดภัยจนถึงมือคนไข้จริง
อ๋อค่ะ งั้นเริ่มที่ด่านแรกเลย การยื่นเอกสาร ตอนนี้มีมาตรฐานสากลแล้วใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า CTD
ๆ ใช่ครับ CTD หรือ Common Technical Document อันนี้คือช่วยได้เยอะมาก ทำให้ทั่วโลกใช้รูปแบบคล้ายๆกัน มันจะมีโครงสร้างเป็น modules นะครับ มี 5 ส่วน เรียงจากข้อมูลสรุปไปหารายละเอียดลึกๆ ช่วยให้ทางอย.หรือหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้น
แล้วใน 5 ส่วนนี้มีส่วนไหนที่แบบต้องลงรายละเอียดเยอะๆ หรือมีความท้าทายไหมคะ
ถ้าในมุมของคนทำยาพัฒนายาเนี่ยก็ต้องเป็นโมดูล3ครับ เรื่อง quality หรือคุณภาพ ส่วนนี้วิศวกรจะเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก เพราะมันเป็นข้อมูล CMC ครับ Chemistry Manufacturing and Controls
CMC
ครับ ก็คือข้อมูลด้านเคมี การผลิต แล้วก็การควบคุมคุณภาพ ตั้งแต่สูตร กระบวนการผลิต การควบคุมต่างๆ รวมถึงการพิสูจน์ยืนยันประสิทธิภาพกระบวนการผลิตหรือ validation ด้วย
โห ฟังดูละเอียดมากเลยนะคะ แล้วอย่างยาที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยอย่างยาชีววัตถุคล้ายคลึงหรือไบโอซิมิล่าล่ะคะ อันนี้จะต่างไปไหมคะ
อันนี้น่าสนใจครับ Biosimilar เนี่ย แนวทางมันจะต่างออกไปนิดหน่อย คือเราไม่ได้เน้นพิสูจน์ประสิทธิภาพความปลอดภัยซ้ำทั้งหมดเหมือนยาใหม่ แต่จะเน้นพิสูจน์ความคล้ายคลึงครับ ใช้สิ่งที่เรียกว่า comparability exercise โดยจะดูจากหลักฐานแบบองค์รวมหรือ totality of the evidence
หลักฐานแบบองค์รวม อ๋อ หมายถึงว่าเอาข้อมูลหลาย ๆ อย่างมาดูประกอบกัน
ประมาณนั้นครับ แต่ประเด็นคือการให้น้ำหนักข้อมูลเนี่ยมันจะไม่เหมือนยาใหม่ คือจะให้น้ำหนักกับข้อมูลเชิงวิเคราะห์เยอะที่สุดเลย พวกโครงสร้างคุณสมบัติต่างๆนะครับ ถ้าตรงนี้พิสูจน์ได้ชัดว่าคล้ายยาต้นแบบมากๆเนี่ย ความจำเป็นต้องไปทดลองในสัตว์ในคนก็อาจจะลดลงไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถ้าข้อมูลวิเคราะห์แน่นพอ ก็อาจจะไม่ต้องทำคลินิกเยอะเท่าเดิม งั้นบทบาทวิศวกรที่ออกแบบกระบวนการผลิตให้มันเป๊ะๆเหมือนต้นแบบนี่คือสำคัญสุดๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับสำคัญมาก ทีนี้พอยาได้รับอนุมัติแล้วเนี่ยกระบวนการมันยังไม่จบนะครับ
ก็คือเข้าสู่ช่วง Life Cycle Management หรือการบริหารจัดการตลอดวงจรชีวิตที่ว่าไว้ตอนแรก เพราะจริงๆ การผลิตมันก็คงต้องมีปรับเปลี่ยนอะไรบ้างอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อาจจะเปลี่ยนวัตถุดิบ ปรับเครื่องจักรย้ายโรงงานอะไรพวกนี้ การเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่อาจจะกระทบคุณภาพ ประสิทธิภาพหรือความปลอดภัยของยาเนี่ยต้องถูกควบคุมครับ ผ่านระบบที่เรียกว่า Change Control System หรือระบบควบคุมการเปลี่ยนแปลง
ระบบนี้ทำงานยังไงคะ มันซับซ้อนไหม
หลักๆ คือประเมินความเสี่ยงครับ เขาจะแบ่งคร่าวๆเป็น 3 ระดับ เสี่ยงสูงหรือ Major Change อย่างย้ายที่ผลิต หรือเปลี่ยนขั้นตอนการผลิตหลักๆ อันนี้ต้องยื่นขออย.ก่อนเลย แล้วต้องรออนุมัติถึงจะเปลี่ยนได้
อืม ค่ะ
ถัดมาก็เสี่ยงปานกลาง moderate change เช่นเปลี่ยนซัพพลายเออร์สารที่ไม่ใช่ตัวยาสำคัญ หรือปรับขนาดรุ่นผลิตนิดหน่อย อันนี้อาจจะแค่ยื่นแจ้งไปก่อนถ้าเขาไม่ทักท้วงในเวลาที่กำหนดก็ทำได้ หรือบางทีก็ต้องรออนุมัติเหมือนกัน เรียกว่า CBE 30 อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็คือเข้าสู่ช่วง Life Cycle Management หรือการบริหารจัดการตลอดวงจรชีวิตที่ว่าไว้ตอนแรก เพราะจริงๆ การผลิตมันก็คงต้องมีปรับเปลี่ยนอะไรบ้างอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อาจจะเปลี่ยนวัตถุดิบ ปรับเครื่องจักร ย้ายโรงงานอะไรพวกนี้ การเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่อาจจะกระทบคุณภาพ ประสิทธิภาพ หรือความปลอดภัยของยาเนี่ย ต้องถูกควบคุมครับ ผ่านระบบที่เรียกว่า Change Control System หรือระบบควบคุมการเปลี่ยนแปลง
ระบบนี้ทำงานยังไงคะ มันซับซ้อนไหม
หลักๆ คือประเมินความเสี่ยงครับ เขาจะแบ่งคร่าวๆเป็น 3 ระดับ เสี่ยงสูงหรือ major change อย่างย้ายที่ผลิต หรือเปลี่ยนขั้นตอนการผลิตหลักๆ อันนี้ต้องยื่นขออย.ก่อนเลย และต้องรออนุมัติถึงจะเปลี่ยนได้
อืม ค่ะ
ถัดมาก็เสี่ยงปานกลาง moderate change เช่น เปลี่ยนซัพพลายเออร์สารที่ไม่ใช่ตัวยาสำคัญ หรือปรับขนาดรุ่นผลิตนิดหน่อย อันนี้อาจจะแค่ยื่นแจ้งไปก่อนถ้าเขาไม่ทักท้วงในเวลาที่กำหนดก็ทำได้ หรือบางทีก็ต้องรออนุมัติเหมือนกัน เรียกว่า CBE 30 อะไรแบบนี้ครับ สุดท้ายก็เสี่ยงต่ำ minor change เช่น แก้เอกสาร SOP เล็กน้อย หรือปรับปรุงอะไรเล็กๆ ที่พิสูจน์แล้วว่าไม่กระทบคุณภาพยา อันเนี้ยมักจะทำได้เลย แล้วค่อยรวบรวมแจ้งในรายงานประจำปีทีเดียว
โห ดูเป็นระบบที่ต้องรอบคอบมากเลยนะคะ วิศวกรที่ดูแลการผลิตนี่ต้องเข้าใจเรื่อง change control ดีมากๆเลย ต้องประเมินผลกระทบ เตรียมเอกสาร ไม่งั้นกระทบการขายยาได้เลย
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ทำตามกฎระเบียบเฉยๆนะครับ แต่มันคือการรักษาคำมั่นสัญญา ว่ายาที่ผู้ป่วยได้ไปเนี่ย มันต้องมีคุณภาพความปลอดภัยเหมือนเดิมทุกครั้ง
ชัดเจนเลยค่ะ งั้นสรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้นะคะ 1. คือการยื่นทะเบียนยา เดี๋ยวนี้ใช้ CTD เป็นมาตรฐานสากล โดยเฉพาะโมดูล 3 เรื่องคุณภาพกับ CMC นี่ต้องลงลึกมาก 2. คือยา Biosimilar เน้นพิสูจน์ความคล้ายคลึง โดยให้น้ำหนักข้อมูลเชิงวิเคราะห์มากที่สุด และ 3. พอได้อนุมัติแล้วก็ต้องมีระบบ Change Control ที่เข้มงวด คอยดูแลการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ตลอดเวลา
ครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวกันเลย คือความมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยของยาสำหรับผู้ป่วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ ทีนี้ขอทิ้งท้ายคำถามชวนคิดนิดหนึ่งนะคะ ในเมื่อระบบ Change Control เนี่ยมันมีกรอบ มีขั้นตอนชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ลองนึกภาพว่าถ้าอนาคตมีเทคโนโลยีอย่าง AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์ ปรับปรุงการผลิตแบบเรียลไทม์เลยเนี่ย มันจะเข้ามาช่วยเสริมหรือว่าจะมาท้าทายกรอบการกำกับดูแลที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้ยังไงบ้างคะ